สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ploy Warinn Channel นะคะ ก็ด้านหลังเห็นไหมว่ามันเป็นต้นไม้ที่เปลี่ยนสีแล้วนะคะ จริงๆมันเข้าสู่ fall แล้วแหละถ้าเกิดว่าใครๆที่ได้ดูคลิปเก็บ Apple ของพลอยนะคะ แต่ว่าพลอยเพิ่งมีเวลา เพราะว่าเพิ่งย้ายบ้านทุกคนจะบอกว่าเป็นมหากาพย์มากของปีนี้นะคะแล้ววันนี้อากาศค่อนข้างดี ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการหาบ้านหาอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดนะคะสำหรับคนที่สนใจจะมาเรียนต่อนะคะที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา จะบอกว่าแบบ คือถอนหายใจเป็นหลายรอบมาก เดี๋ยวขอข้ามถนนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมการหาบ้านที่นี่ถึงได้ยากขนาดนี้ แล้วเพราะอะไรพลอยถึงตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเดิมค่ะ Hello, I'm Ploy. คือการย้ายบ้านเนี่ยมันเกิดจากการที่สัญญาเนี่ยรอบนี้มันจะหมดเดือนพฤศจิกายน ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เจ้าของบ้านเขาก็message มาหาเราว่าเราจะต่อสัญญาไหมอะไรเงี้ย มันก็เกิดการเจรจาขึ้นก็คือการคุยว่าเรามีความต้องการแบบนี้และเขามีความต้องการแบบนี้ แล้วคุยไปคุยมาทุกคนพลอยแค่รู้สึกว่ามัน unfair กับเราไปนิดนึงอะต่อให้เราเป็น international student อะเราก็ควรที่จะต้องรู้ กฎการเช่าบ้านแบบเบื้องต้นอะไรนิดนึงประมาณเนี้ย คือเขาบอกว่าเขาก็จะมาเยี่ยมบ้านนะ เป็นปกติแต่ว่าเขาอาจจะไม่สามารถแจ้งเราล่วงหน้าได้เพราะเขาใช้คำว่าเขามีลูกไม่แบบ แน่ใจในตารางเขาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกพลอยอะ คือการทำสัญญาใช่ปะการมาเยี่ยมบ้านอะเจ้าของบ้านมาเยี่ยมบ้านมันเป็นเรื่องปกติ เราก็ต้อง respect เขาด้วยอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องมีความ privacy ของเราด้วย แล้วซึ่งสัญญามันระบุไว้อยู่แล้วว่าเจ้าของบ้านต้องบอกเราอย่างน้อย 24 ชั่วโมง คือตรงเนี้ยพลอยก็รู้สึกว่าแบบมัน unfair ไปนิดนึงอะกับเราอะถึงแม้ว่าเราจะเป็นแบบนักเรียนก็ตามเหอะ แล้วประเด็นที่สองคือเขาก็จะมีการเพิ่มค่าเช่าใช่ปะ ซึ่งบ้านนะตอนเนี้ยมัน crisis อยู่แล้วหนึ่งด้วยความที่เงินมันเฟ้อใช่ไหมคะ เงินมันเฟ้อทุกประเทศทั่วโลก แล้วสองแคนาดาเขาเปิดรับ นักศึกษาต่างชาติเพิ่มมากขึ้น มีแบบ immigration แบบเพิ่มมากขึ้นนู่นนี่นั่นต่างๆ นานาอะไรเงี้ย มันเหมือนมันมีคนอะเข้ามา 100 คน แต่บ้านมีแค่ 80 หลัง แน่นอนว่ามันไม่เพียงพอต่อความต้องการ เจ้าของบ้านมีสิทธิ์จะขึ้นราคาค่าเช่าบ้าน เขาไม่ผิด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันมีกฎหมายกำหนด ซึ่งพลอยก็เช็คมาแล้วว่าปี 2023 มาเจ้าของบ้านขึ้นค่าเช่าบ้านได้ 2% แต่สัญญาฉบับใหม่ถ้าสมมติพลอยต่อมันก็จะเป็นเดือนธันวาใช่ไหมคะปีนี้นับไปอีก6เดือนธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาก็จะจบที่พฤษภาปี 2024 ซึ่งในเว็บไซต์มันเขียนแล้วว่าเจ้าของบ้านสามารถขึ้นค่าเช่าได้ 3.5% จากราคาเดิม แต่ พอมันมาดูหลายๆอย่างอ่ะมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ยุติธรรมกับเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเกิดการเจรจาที่พลอยเล่าให้ฟังตอนแรกใช่ปะเขาก็พิมพ์ส่งกลับมาหาเราเลยว่า ถ้าไม่ต่อสัญญาเนี้ยเขาก็จะ end contract เราเพราะเขาบอกว่ามันมีคนสนใจบ้านเขาอยู่แล้วทันทีที่เราเห็นข้อความนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ได้ ในเมื่อแบบ เธอมี way ของเธอจุดยืนแบบนี้พลอยก็เลยส่งกลับไปเลยว่าโอเคพลอยจะ end contract แล้วพลอยก็จะ move out เราไม่ต่อสัญญาแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ทุกคนเชื่อป่ะมันตลกตรงที่พอเราส่งไปแบบเนี้ยสิ่งที่เขาทำกลับมาคือเขาขอนัดคุยเจรจากับเราผ่านซูมพลอยก็เลยมีความรู้สึกว่าด้วยเซนส์ของเราอะไม่ใช่แหละ แสดงว่าไม่มีคนน่ะ มาเช่าต่อแน่นอนแล้วเขาก็คงไม่คิดว่าเราอะจะยื่นคำขาดไปเลยว่าในเมื่อเธอบอกจบฉันก็บอกจบเหมือนกันฉันก็ don't care อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันมาคุยกันในซูมใช่ปะเขาก็เริ่มต้นขอโทษพลอยก่อนเลยนะแบบว่าที่เขาพูดไปแบบนั้นเขารู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้จะ force เพื่อให้พลอยรู้สึกว่าพลอยไม่มีตัวเลือกอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาอะก็ถามพลอยว่ามันมีจุดไหนบ้างที่แบบจะสามารถทำให้พลอยอะเปลี่ยนใจเช่าห้องเขาต่ออะไรเงี้ย คือความพลอยอะเนาะเราก็เลยบอกเขาไปเลยว่ามันไม่มีจุดไหนที่เธอจะสามารถเปลี่ยนใจฉันได้หรอกเพราะว่าฉันก็ยืนยันแล้วก็ชัดเจนไปแล้วว่าฉันจะออกฉันจะ ไม่ต่อสัญญาฉันคิดว่าฉันคิดดีแล้วแต่เชื่อป้าว่าตอนที่ยืนยันกับเขา 100% อะตอนนั้นดิฉันก็ยังหาบ้านไม่ได้นะ <laughs> ก็ยังหาห้องไม่ได้แต่มันแค่รู้สึกว่าแบบ คือทำไมเขาต้องทำเหมือนแบบเหมือนเราไม่มี choice หรอมันไม่ใช่นะต่อให้เราเป็นนักเรียนน่ะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะมองหาสิ่งที่ดีกว่าแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะ speak out แล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรายังมีตัวเลือกอื่นๆอีกเยอะแยะถึงแม้ว่าบ้านมันจะ crisis ก็ตามแต่พอเชื่อว่าตราบใดที่เราตั้งใจหาเราจะหาได้เว้ยโอเคก็คือจบกับ สัญญาบ้านอันเก่าไปอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าทุกวันนี้ดิฉันเช็คดูอยู่บ้านเขาก็ยังว่างอยู่ก็คือยังไม่มีคนเช่าก็เลยอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาอยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษา ไม่ว่าเราจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้มากน้อยแค่ไหนอะขอให้เรา protect สิทธิของตัวเองแล้วก็ถ้ามัน unfair เราก็ต้อง fight กับมันอะแต่จะ fight ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่คนนะคะก็นี้อาจถือจบแบบจบไปสำหรับมหากาพย์การหาบ้านแต่เขาบอกว่าเหนื่อยมากแล้วตอนนั้นก็รู้สึกแบบโกรธมากนะคะ โกรธจริงๆมันรู้สึกแบบ ในเมื่อเธอหักคอฉัน ฉันก็หักคอเธอ ไม่ได้หักคอหรอกมันเหมือนแบบมันรู้สึกแบบมันไม่สบายใจแล้วกับการต่อสัญญาครั้งต่อไปนะคะพอรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจบอะสิ่งดีๆอะมันมักจะมีต่ออะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะว่าแล้วพลอยหาอพาร์ตเมนต์นี้ได้อย่างไรนะคะ ขอย้ายที่แป๊บนึงทุกคนจะได้แบบเห็นวิว เห็นบรรยากาศนะคะ วันนี้อาจจะแบบท้องฟ้าอึมครึมนิดนึงเนาะเพราะว่าฝนมันตกปรอยๆแต่ว่ามันไม่ได้ตก หนักมากซะขนาดนั้นนะคะอ่ะถามว่าพลอยหาบ้านที่นี่ได้ยังไงนะคะ คือใน vancouver เนี่ย หรือในแคนาดา ส่วนใหญ่เขาจะหาจาก 1 Facebook Marketplace นะคะ 2 Craigslist หรือ 3 ใช้เอเจนซี่นะ ซึ่งพลอยเนี่ยใช้ 2 วิธีแรกนะคะ ก็คือการหาด้วย Marketplace นะคะ แล้วก็ Craigslist หรือเปล่า เขาเรียกเขาออกเสียงแบบไหนน่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อเว็บไซต์ไว้ให้ข้างๆ ตรงนี้นะคะ ก็การหาใน Marketplace เนี่ย ทุกคนต้องอ่าน description ของเขาให้ดี อย่าไปส่งเป็นข้อความอัตโนมัติว่า is it still available แบบเนี้ยส่วนใหญ่ผู้เช่าอ่ะจะไม่ให้เลย ซึ่งกรุณาอ่านให้ดีนะคะ อ่านใน description ให้ดี แล้วก็อ่านให้ดีด้วยว่ามัน match ความต้องการกับเราไหม บางที่ไม่รวมค่าแก๊ส ไม่รวมค่า hydro บางที่รวมนะคะ หรือ 2 บางที่เนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์ให้เรา บางส่วนหรือมีให้เราหมดเลย หรือไม่มีให้เราเลย แล้วก็อันที่ 3 นะคะ บางที่ no pet นะ ทุกคนจะต้องดูให้ดีนะคะว่ามัน match กับเราไหม แล้วสิ่งที่เราเตรียมได้คือข้อความแนะนำตัว เราควรจะบอกว่าเราชื่ออะไรทำอะไรมาจากที่ไหน เป็นนักเรียนใช่ไหม หรือว่าเป็น full time อยู่ ซึ่งสถานะของเราที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะก็ส่งผลกับการจะได้บ้านหรือไม่ได้บ้านด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพลอยจะพูดในประเด็นถัดไปเนาะแล้วเราก็เขียนด้วยว่าเราอยากที่จะเช่า 6 เดือนหรือ 1 ปีตอนปีที่แล้วที่หาส่วนใหญ่ที่เจอคือจะ 6 เดือน แต่ณปัจจุบันพลอยรู้สึกว่าส่วนใหญ่จะเป็น 1 ปีนะตอนนี้ เพราะว่านึกถึงภาพเราเป็นเจ้าของ เราก็ต้องอยากได้คนที่มาอยู่กับเราในระยะยาวนะคะ แล้วเราก็ส่งไปใช่ไหม ถ้าเขาสนใจเราเขาจะตอบเรากลับมา แล้วเราก็นัดวันเซตวัน ว่า เราพร้อมที่จะเข้าไปดูห้องกับเขา วันไหน แล้วถามว่าการเป็นนักเรียนกับ full time เนี่ยมันต่างกันตรงไหน คือเท่าที่พลอยไปหาบ้านมา10หลังเนาะเกือบเกือบ10หลังที่พลอยบอกทุกคนไปตอนแรกนะคะ เขาจะถามเราเลยว่าเป็นนักเรียนหรือว่าทำงาน full time เพราะว่ามันคือความน่าเชื่อถือของเรานะ เพราะว่าการเป็นนักเรียน international student ที่เนี่ย บอกก่อนนะคะว่าปี 2023 รัฐบาลประมาณเดือนมิถุนายน รัฐบาลเพิ่มแรงค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่ 16 ดอล 16.45 เดี๋ยวพลอยจะ แปะตรงนี้ข้อมูลตรงนี้นะคะ เพื่อความชัดเจนไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับนักเรียนต่างชาติที่จะทำงานได้ แต่มีเงื่อนไขว่าเราต้องเรียนในระดับ diploma เท่านั้น ถ้าเราเรียนในระดับภาษาทั่วไปอย่างเงี้ย รัฐบาลไม่ได้อนุญาตให้เราทำงานนะคะ ในปี 2023 นักเรียนต่างชาติสามารถทำงานได้ไม่จำกัดชั่วโมง แต่ข้อมูลที่พลอยได้รับมาตั้งแต่ปีที่แล้วคือเราทำงานได้ไม่จำกัดชั่วโมงเนี่ยจะสิ้นสุดภายในปี 2023 ในปี 2024 เขายังไม่ประกาศออกมานะคะ ถ้า เขาไม่อนุญาตให้เราทำงานได้แบบ unlimited อะแปลว่าเราจะทำงานต่ออาทิตย์นะคะ ได้แค่อาทิตย์ละ 20 ชั่วโมง แล้วทุกคนลองคูณนะว่าเอาค่าแรงขั้นต่ำคูณ ถ้าเราทำงานครบ 20 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ถ้าเราทำได้จริงๆ 20 ชั่วโมงแต่ละอาทิตย์อะเราจะได้เงินเท่าไหร่ แล้วมันจะสามารถ cover ค่าเช่าของเราได้ไหม ดังนั้นทุกครั้งนะคะที่ เราไปเช่าบ้านแล้วเรายังมีสถานะนักเรียนอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่เราจะโดนปฏิเสธค่อนข้างสูงเนาะ เพราะเขาก็กลัวว่าเราจะไม่สามารถจ่ายเงินค่าเช่าเขาได้ตรงเวลานะคะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ full time คือ full time เรามีรายได้แน่นอนอ่ะเขาก็ต้องมีความมั่นใจนิดนึงเนาะว่าเราจะสามารถ cover ค่าเช่าบ้านได้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าการเป็นนักเรียนเนี่ย อย่างตอนนี้พลอยอ่ะก็เป็นนักเรียนนะ ไม่ได้หมายความว่าการเป็นนักเรียนอ่ะ เราจะเช่าบ้านไม่ได้นะทุกคน มันก็เช่าได้ เพราะว่าจากประสบการณ์ของพลอยอ่ะพอเขาเห็นว่าพลอยเป็นนักเรียนใช่ปะเขาก็ถามเลยว่าแล้วใครอ่ะ support you อยู่พลอยก็บอกว่าที่บ้านอ่ะ support เราอยู่ เพราะว่าเราเรียน ECE เราเป็น full time student เราก็ทำงาน part time นะ เรามีเขาเรียกว่าอะไรอะใบรับรองเงินเดือน เขาเรียกว่า pay stub นะคะ โชว์ you ได้นะ แต่ว่าเรา ไม่ได้ทำงานแบบว่าเต็ม option 20 ชั่วโมง เพราะว่า เราไปเรียนเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย เขาจะขอ ใบ pay stub ของเรานะคะ เพื่อดูว่าเราเนี่ยได้ชั่วโมงละเท่าไหร่
Okay.
แล้วเขาก็อาจจะขอรายละเอียดคนที่ support เรา พวก statement ต่างๆนะคะ เป็นการยืนยันว่า ทางบ้านก็สามารถ support เราได้ แล้วเขาก็จะขอดูเงินใน บางที่ไม่ได้ขอดู statement เพราะว่าจริงๆ มันขอดูไม่ได้ แต่มันก็แล้วแต่ทุกคนมัน แล้วแต่ landlord อะอย่างประสบการณ์ที่พอไปดูบ้านหลังหนึ่งมาแถวๆบ้านเก่าอะพอบอกว่าเป็นนักเรียนแล้วมาจากคนไทย เชื่อป้าว่า เขาพร้อมให้เราเช่าบ้านเลยอะเขาไม่ถามเลยด้วยว่าแบบใคร support ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แต่ว่าบ้านนั้นมันก็ดี แต่ว่ามันยังไม่ถูกใจเรานะคะ เราก็เลยปฏิเสธไป แล้วก็บ้านหลังเนี้ย ห้องนี้ที่ได้อะ เขาไม่มายนะทุกคนว่าเราเป็นนักเรียนแค่บอกคือพลอยบอกเขาว่าที่บ้าน support แล้วก็เรากำลังจะเรียนจบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือแบบโอเคเขาก็แบบถ้า you สนใจ you ส่งข้อความมายืนยันฉันได้เลยอะไรเงี้ยพลอยก็ส่งข้อความไปยืนยัน แล้วพลอยแบบเออ ก็ได้ แต่ว่ามันก็มีห้องที่พลอยไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าเราเป็นนักเรียนแล้วเขากลัวว่าเราจะ จ่ายเงินเขาไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็ใจเขาใจเรานะคะ ซึ่งหลังจากที่พลอยตกลงเช่าห้องห้องนี้แล้วนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทุกที่อะเขาก็จะทำแบบนี้แหละ เขาก็จะขอ study permit ของเรา work permit ของเราพวกนี้นะคะ เพื่อเช็คว่าเราสามารถอยู่ได้ที่นี่อย่างถูกกฎหมายใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เราจะต้องมีการจ่ายค่ามัดจำค่ามัดจำในที่นี้จะเป็นครึ่งหนึ่งของค่าเช่านะคะ ถามว่ามัดจำอะไรหนึ่งเขาจะมัดจำว่าเราจะไม่ออกก่อนหมดสัญญา เพราะถ้าเราย้ายออกก่อนหมดสัญญา เขาจะไม่คืนเงินมัดจำตรงนี้เลย แล้วมันก็เป็นเหมือน เวลาที่เราเหมือนก่อนเราออก เขาต้องเข้ามาเช็คบ้านใช่ไหมเขาก็จะดูว่ามีอะไรพังไหม ถ้ามีอะไรพังมีอะไรที่จะต้องซ่อมอะส่วนใหญ่เขาก็จะหักจากเงินค่ามัดจำนี้ไป แต่ถ้าเราเป็นผู้เช่าที่ดี เป็นผู้เช่าที่แบบดูแลบ้านเขาอย่างดีไม่มีอะไรพัง ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้เงินก้อนนี้คืนกลับมานะ ก็ถือว่าเป็นเงินตั้งตัวในการย้ายบ้านใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เราจะต้องคำนึงถึงคือ การย้ายบ้านมันขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคล บางคนบอกว่าตรงนี้สบายนะ ตรงนี้โอเคอยู่นะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้น เข้าใจนะว่าบ้านมันหายาก แล้วมันค่อนข้าง crisis แต่ว่าใช้เวลากับมันนิดนึง เพราะเชื่อว่าหาได้ แต่ว่าให้ใช้เวลากับมันให้ดี ดูให้ดีค่ะ ลองเดินดูรอบๆบริเวณสถานที่ที่เราสนใจว่าเราจะย้ายไปอยู่ดูว่ามัน safe ไหม ดูว่ามันใกล้สถานีรถไฟไหม มันมีสถานีรถบัสอยู่บริเวณรอบๆนั้นไหมนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะว่า winter ที่ vancouver บางทีหิมะมันอาจจะตก มันไม่ได้ตกทั้ง winter หรอก มันจะตกแค่ประมาณ 1 ถึง 2 อาทิตย์ แต่ว่าพอเวลาที่หิมะมันตกอะทุกคน แม้แต่รถไฟยัง delay เลย พอเคยเจอรถไฟ delay 1 ชั่วโมงอะแล้วรถบัสอะมันจะขนาดไหน เพราะว่าถนนมันลื่นทุกคนนึกออกปะเพราะฉะนั้นคำนึงถึง การเข้าถึงรถสาธารณะหรือรถไฟด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าสมมติว่าเราทำงานอย่างเงี้ย เจ้านายเขาเข้าใจแหละ เพราะว่าปีที่แล้วที่พลอยทำงานอ่ะเขาก็บอกว่าถ้าใครมาไม่ได้ก็บอกนะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็ให้คำนึงถึงเรื่องตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูด้วยว่ามันอยู่ใกล้แหล่งซื้อ อาหารไหมมันมีแบบว่า local supermarket ไหมที่แบบว่าเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไป Walmart หรือว่า T&T แต่ว่ามี local market ให้เราไหมแค่นั้นนะคะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรสำรวจตรวจสอบก่อนนะคะ จะเล่าต่ออีกนิดนึง
Okay.
ตอนมาแคนาดาครั้งแรกที่หาบ้านเองที่ไทยอ่ะพลอยเจอกรณีที่ว่าติดต่อไปใน Craigslist ใช่ปะแล้วเราก็ส่งอีเมลคุยกับเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกเราว่าให้เราโอนเงินมัดจำไปก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะทิ้ง key ไว้ให้เราขึ้นไปอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยทุกคน อันเนี้ยคือ scam นะ ระวังเลยนะทุกคนขอให้ระวังเลย แบบอ่านให้ดี ที่นี่นะคะ ถ้าเขาไม่เลือกเราและเราไม่เลือกเขาจะไม่มีการจ่ายเงินก่อน จำไว้ให้ดีนะ จะไม่มีการจ่ายเงินก่อนเด็ดขาด ถ้าเจอแบบนี้แปลว่า scam โอเคเนาะทุกคนแบบขอให้ beware ตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าเสียรู้เขาจำไว้ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ต่างประเทศ หรือในประเทศรู้เขารู้เราเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เราต้องอ่านข้อมูล ถึงจะอ่านไม่รู้เรื่องใช้เวลาอ่านนะก็เปิด Google Translate เลยค่ะทุกคน เราต้อง protect ตัวเราด้วยนะ ใช่ไหมเพราะไม่งั้นเราอ่ะจะโดนเขาเอาเปรียบได้นะคะ ทุกคนอีกหนึ่งข้อนะคะที่เราควรรู้ไว้เลยว่า
Okay.
อย่าโอนเงินในการจองห้องก่อนที่เราจะอ่านสัญญาและได้รับกุญแจหรือคีย์การ์ดทุกคนจำไว้เลยนะ
Nope.
อย่าโอนเงินจองห้องก่อนเด็ดขาด เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราโอนเงินจองห้องอ่ะแล้วเรามาอ่านสัญญาทีหลังอ่ะ เราจะไปมีอำนาจต่อรองอะไร ที่จะทำให้เขาเปลี่ยนสัญญาบางข้อที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมกับสิ่งที่เราได้คุยกับเขาไว้ช่วงที่เราติดต่อหาห้อง ทุกคนนึกออกปะทันทีที่เราโอนเงินให้เขาไปแล้วอะ เราไม่มี power อะไรเลยนะพลอยเลยแนะนำว่าอ่านสัญญาก่อนนะคะ กรุณาอ่านสัญญาก่อน อ่านสัญญาเสร็จแล้ว ทุกอย่างเคลียร์แล้ว ทุกข้อเคลียร์ทุกข้อ ชัดเจน ได้รับกุญแจ ได้รับคีย์การ์ดแล้ว หลังจากนั้นเราถึงค่อยโอนเงินให้เขานะคะ อันนี้แชร์จากประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งพลอยเรียนรู้มาจากเจ้าของห้องที่พลอยเช่า ห้องนี้นะคะ เขาดีอ่ะเขา nice เขาอาจจะเห็นว่าเราเป็นนักเรียนมั้ง แล้วคือเขาก็บอกเราว่า you ยังไม่ต้องโอนเงินมาให้นะ you แค่ส่งใบสมัครแอปพลิเคชัน แล้วหลังจากนั้นอ่ะ I จะส่งสัญญาให้ you อ่าน แล้วถ้า you เคลียร์ทุกข้อหรือ you unclear ข้อไหน เรา text คุยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะปรับให้แก้ให้ แล้วหลังจากนั้นเรามานัดเจอกันเพื่อรับกุญแจ เพื่อรับคีย์การ์ด แล้วเธอก็ค่อยโอนให้ฉันโอนเงินเป็น process สุดท้าย ซึ่งพลอย appreciate เขามากแบบพลอยรู้สึกว่าเออ มันคือการทำงานแบบ professional อ่ะ ไม่ใช่เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะสักแต่จะเอาแต่เงินอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือฝากไว้นะคะ พยายามแบบ คุยให้ดีแล้วก็ดูให้ดี อย่าเสียเปรียบใครง่ายๆอะถึงแม้ว่าบ้านมันจะ crisis เนาะพลอยพูดหลายรอบแล้วเนาะว่าแบบบ้านมันค่อนข้าง crisis แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ของเราอะที่เราจะต้องแบบ protect สิทธิ์ของเรานะคะ โอ้ยรักอากาศวันนี้มากผมปลิวสวยมาก อากาศเย็นสบายมากเลยทุกคน แล้วก็สำหรับห้องเช่าที่พลอยเช่าอยู่นะปัจจุบันนี้นะคะพลอยต้องรับผิดชอบค่า hydro เองก็คือค่าน้ำซึ่งเราก็ต้องสมัคร Account เป็นของตัวเองนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทำไว้ในคลิปแยกคลิปถัดไปเนาะว่าวิธีการสมัคร hydro นั้นเป็นยังไงนะคะ จะบอกว่าง่ายมากไม่ซับซ้อนเลยทุกคน ทุกคนสามารถสมัครเองได้เดี๋ยวพลอยจะสอนทีละ ทีละขั้นตอนเลยนะคะ เพราะว่าพลอย capture ไว้ให้ทุกคนหมดแล้วค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยต้องขอจบคลิปการหาบ้านเช่านะคะ ที่เมือง vancouver ประเทศแคนาดาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้อยากทราบข้อมูลในการหาบ้านตรงไหนนะคะ คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พลอยขอตัวกลับขึ้นไปทำการบ้านก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ